มื้อนี้เรามากินขนุนหวานหวานหอมหอมกับแม่เจี๊ยบกันจ้า
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบกับแม่เจี๊ยบในช่องชนบทบ้านฉันมื้อนี้แม่เจี๊ยบสิพามาเก็บบักมี่แล้วก็บักมี่หรือว่าเขาเอิ้นว่าขนุนเนาะจ้ะเฮาสิพาไปเบิ่งว่าวิธีการเก็บแล้วก็บ่มจั่งใดเวลาสุกแล้ว เวลาเฮาเอามาปาดยางจั่งจะบ่หลายเนาะพี่น้องเฮามีวิธีบ่มแล้วก็วิธีนี้สิเฮ็ดให้บักมี่หรือว่าขนุนของเฮานี่สุกไวพร้อมจ้ะเฮาไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยจ้ะ
เริ่มต้นเราก็ต้องมาเก็บบักมี่ก่อน ต้นนี้เพิ่นต้นเตี้ยคักเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเป็นพันธุ์อิหยัง เพิ่นเอิ้นอิหยังเกาะ ทองประเสริฐบ่บักมี่ ก็จำชื่อก็บ่ค่อยได้ดอกพี่น้อง แต่ว่าก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ ตัดหน่วยแก่เพิ่นออก เตี้ยก็เตี้ยหาย เป็นหน่วยไวหาย ถ้าแม่นผู้สาวก็ผู้สาวสิบสี่สิบห้ามีลูกนี่ล่ะจ้ะ ตัดแล้วเราก็สิใช้ไม้แหลมเพื่อที่สิเสียบวิธีการนี้ล่ะจ้ะ คือวิธีที่เฮ็ดให้บักมี่หรือขนุนของเราสุกไว ก็คือการตัดบักมี่ออกมาแล้วก็เอาไม้แหลมแหลมนี่แทงลงไปเลยจ้ะ ประมาณสองมื้อก็ได้กินแล้ว บ่ต้องได้บ่มไว้โดนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เคาะเคาะตอกตอกลงไปเลย พอแล้วแล้วเคาะตอกลงไป เราก็สิเอาไปนอนไว้ เดี๋ยวอีกประมาณสองมื้อก็ได้กินแล้วจ้ะ ง่ายขนาดวิธีการบ่มบักมี่ให้สุกไว
ต้นนี้ยังบ่ทันแก่เนาะพี่น้อง ดก พี่น้อง อั่น บักมี่อยู่หลังบ้าน ขนุนอยู่หลังบ้าน
บักมี่หรือขนุนเนี่ยแม่เจี๊ยบสิมักมักเด้อพี่น้อง เบิ่งจากหน้าตาบานบานนี่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เพราะเพิ่นสิได้กินแล้วนะ
โชะโอ้ยบ่ขาดเที่ยวแรกเออมันบ่คม
ตัดลงมาแล้วก็เฮ็ดคือเก่าจ้ะ คือใช้ไม้ปลายแหลมแทงลงไปเลยจ้ะ วิธีการนี้บ่เกินสองมื้อได้กินแท้แท้บักมี่ที่เราตัดแก่แก่แล้วเตรียมบ่มแล้ว ซักลงไปเลยแล้ววิธีการแบบนี้ยางจากเนื้อขนุนก็สิออกหลายพร้อมจ้ะ ได้แล้วก็เอาไปบ่มกันเลย
อืมผักหวานกำลังป่ง
เดี๋ยวสองมื้อเรามาเบิ่งวิธีการปาดวิธีการฝานบักมี่ว่าเฮ็ดแนวใดยางสิบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ต้นผักหวาน เวลาผ่านไปสองมื้อไวคือขี้ตั๋วเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ได้บักมี่ที่สุกแล้ว วิธีการก็คือเอาน้ำมันหมูหรือน้ำมันพืชก็ได้มาทาที่มีดซะก่อน เพราะว่ายางบักมี่หรือยางขนุนสิได้บ่ติดมีด เวลาที่เราปาดแล้วเราสิได้ล้างมีดออกง่ายเนาะจ้ะเนาะ พอทาน้ำมันให้ทั่วมีดแล้วเราก็สิเอามีดไปปาดบักมี่หรือขนุนเราเลยจ้ะ ปาดลงไปเลยจ้ะบัดนี้ ผ่าลงไปเลยจ้ะ พอผ่าออกมาได้แล้วเราก็สิมาเห็นซางเพิ่นแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง เราก็ปาดซางเพิ่นออกอีก เอามีดแซะแซะลงไปเลยจ้ะ ปาดปาดออก เอาซางตัวนี้ออก เราก็สิได้ดึงยวงดึงเนื้อเพิ่นออกมากินง่ายง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ปาดออกเลย ได้แล้วจ้า ปาดออกแล้วบัดนี้เราก็สิผ่าครึ่งอันหน่วยเพิ่นอีก ให้ได้เป็นครึ่งหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ ผ่าครึ่งแบบนี้เลยจ้ะ นั่นแล้ว เวลาแกะก็สิได้แกะง่ายง่ายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ผ่าเลย พอเราปาดซางเพิ่นออกเบิดแล้ว เราก็เอาถุงพลาสติกเนี่ยมาเช็ดออก ยางเพิ่นก็สิได้หลุดออกง่ายง่ายเนาะพี่น้อง นี่ จี้จี้ลงไปเลยหม้องใดที่มียาง ยางก็สิบ่หลายปานใดดอกจ้ะ เพราะว่าเราตอกไม้ไว้แล้ว เราปาดออกก็สิมีติดแหน่จักหน่อย เราก็เอาถุงพลาสติกนี่ล่ะมาเช็ดเช็ดออกเนาะจ้ะเนาะ ขวดที่ตั้งอยู่นี่ก็คือเสือมังกรเครื่องดื่มบำรุงกำลังกายเนาะจ้ะ ได้แล้วบักมี่หวานหวานได้เทิงเนื้อได้เทิงเม็ดมากินเนาะจ้ะบักมี่ เม็ดบักมี่หรือเม็ดขนุนเพิ่นเอิ้นว่าเกาลัดเมืองไทย หอมหอมหวานหวานเด้พี่น้องบักมี่มาเด้อจ้ะมากินนำกัน จบแล้วจ้า ง่ายขนาดเลยวิธีการบ่มขนุนและวิธีปาดขนุนเนาะจ้า ขอบคุณจ้า